ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล ท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยทางสัญญาณจานดาวเทียมและทั่วโลกนะฮะหรือเข้าในเว็บไซต์พระดัง .com ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับท่านอยากจะทราบเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระกุหรือพระเกจิอาจารย์หรือจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นพระคณาจารย์นะครับท่านพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปดูใน YouTube แล้วก็แฟนเพจท่านจะทราบเรื่องราวต่างๆครับมีมากมายให้ท่านได้เลือกชมนะฮะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่ที่ สำนักสงฆ์บ้านป่าช้าบ้านโพนสิมนะฮะอยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับหลวงปู่เขียนท่านเป็น เถราเถระเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะครับปีนี้อายุพรรษาท่าน 93 94 พรรษานะฮะครับก็ที่หวยออกมา 94 ก็มีคนถูกหวยกันเยอะแยะมากมายนะฮะครับเราจะให้ท่านไปชม เรียกว่าทราบเรื่องราวต่างๆเหรียญหล่อหลวงปู่เขียนนะฮะครับท่านได้รวบอนุญาตให้ศิษย์ได้จัดสร้างเหรียญหล่อหลวงปู่เขียนเป็นสืบสานตำนานพระเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มน้ำแม่กลองก็คือลักษณะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำมนต์ซึ่งมีเหรียญหลักล้านนะฮะครับในรูปลักษณะแล้วก็ได้นำเอามาเป็นแบบแล้วก็มีรูปหลวงปู่เขียนอยู่ตรงกลางนะเขียนหลวงปู่เขียนนะฮะครับอุบลครับว่าสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสิมนะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะได้ประกอบพิธีเททองไปเรียบร้อยแล้วเททองรอน้ำเลิกนะฮะครับก็ท่านก็สอบถามโทรศัพท์สอบถามไม่เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะนี่คือเหรียญหล่อขับจากลุ่มน้ำแม่กลองมาสู่ลุ่มน้ำโขงก็คือหลวงปู่รอดนะฮะซึ่งมีเหรียญราคาบูชากันแพงมากๆครับแล้วนี่คือช่อนะฮะที่หล่อนะฮะพร้อม เรียกว่าช่อหลวงพ่อเงินนะฮะครับก็ได้เททองหล่อไปเรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับก็จะมีพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยวัฒมิตรท่านเป็นประธานเททองหล่อแล้วก็อาจารย์ชินพรสุขถิตนะฮะศิษย์พุทธคมของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองท่านก็มาเป็นพิปาเรียกว่าประธานเปิดฟ้าเปิดดินเปิดสวรรค์ เปิดบาดาลเปิดนรกนะฮะแล้วก็โหนดังโหนฟันธงดังแม่นสุดๆครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศได้ไปประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญทวยเทพเทวดาทุกชั้นทุกวิมานนะฮะครับณมณฑลพิธีที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสิมนะฮะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่คือเหรียญหล่อนะฮะหลวงปู่เขียนก็ในลักษณะ เรียกว่าลักษณะหลวงปู่รอดครับจากลุ่มน้ำแม่กลองมาสู่ลุ่มน้ำโขงนะฮะได้รวบรวมมาชนวนมวลสารแผ่นยันแผ่นจานต่างๆและอาจารย์ลักษณ์ก็ได้มอบชนวนนะฮะครับต่างๆให้ไปประกอบพิธีเททองหล่อน้ำฤกษ์ครับนี่คือตะกรุดหล่อนะฮะตะกรุดหล่อหลวงปู่เขียนนะซึ่งยังไม่เคยมีการจัดสร้างถือครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้ประกอบพิธีเททองหล่อน้ำฤกษ์ครับตะกรุดหล่อนี่ครับหล่อเป็นตะกรุดแล้วจะมีรูปหลวงปู่เขียนอยู่ตรงกลางแล้วข้างในนี่ที่เป็นรูนะฮะจะมี แผ่นทองคำที่ลงอักขระ ใส่เข้าไปหรือจะเป็นแผ่นเงินหรือจะเป็นแผ่นนาคหรือจะเป็นแผ่น สำริดนะฮะท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามไปเลยทั้งหมดวัตถุมงคลทั้งหมดก็จะมีโค้ดมีหมายเลขนะฮะครับก็ถือว่าวัตถุมงคลทั้งหมดสร้างตามตำราสร้างตาม ขั้นตอนทุกประการนะฮะครับนี่คืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะฮะครับก็ได้ เรียกว่านมัสการครับกับหลวงปู่เขียนปุญญกามโมถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงเบอร์ต้นๆในขณะนี้นะฮะอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศก็เป็นโหรฟันธงที่แม่นที่สุดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะมีความศรัทธากับหลวงปู่เขียนเป็นอย่างมากนะฮะครับก็ได้เดินทางไปที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสิมนะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะเพื่อไปเป็นประธานในพิธี เขาเรียกว่าบวงสรวงนะฮะครับก็ได้ยังก่อนที่จะเททองหล่อน้ำฤกษ์ครับก็ได้เอาชนวนครับให้หลวงปู่เขียนนี่จานอักขระครับเพื่อที่จะนำไปใส่ในเบ้าเททองหล่อเป็นเหรียญหล่อนำฤกษ์เหรียญหล่อปู่เขียนนำฤกษ์แล้วก็ตะกรุดนะฮะตะกรุดหล่อนำฤกษ์นะฮะครับของหลวงปู่เขียนนะฮะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินครับนะเสร็จแล้วหลวงปู่เขียนท่านได้จานอักขระแล้วก็ได้เป่าที่มวลสารนี่ครับอาจารย์ชินพรสุขถิตนะฮะนี่ครับศิษย์พุทธคมนะฮะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะผู้ที่เปิดตำนานการสร้างอะไรไหมครับ พระกิ่งชินบัญชรนะเมื่อวันที่5พฤษภาปี17มาจนถึงปัจจุบันครับกิ่งองค์นี้ราคาหลักหลายๆล้านนะฮะครับถ้าทองคำก็ต้องพูดกัน10 ล้านนะฮะครับสมัยก่อนเปิดจองนี่องค์ละ300 บาทนะฮะอาจารย์ชินพรก็สืบสานตำนานเป็นศิษย์เอกศิษย์พุทธคมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ผู้ที่เปิดตำนานการสร้างไม่ว่าจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างบนหรือจะเป็นขุนแผนผงพรายกุมารหรือจะเป็นพระกิ่งชินบัญชรนะฮะอาจารย์ชินพรนะฮะครับเป็นผู้ที่ดำเนินการจัดสร้างนะฮะครับนี่คืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะฮะครับที่หลวงพ่อเขียนได้จานอักขระครับอาจารย์ลักษณ์ก็อธิษฐานครับก็เป็นชนวนที่อาจารย์ลักษณ์นี้ได้ถวายกับหลวงพ่อเขียนเพื่อที่จะนำมาเททองหล่อนะฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อเขียนแล้วก็ตะกรุดหล่อหลวงพ่อเขียนนะถือว่าสุดยอดสุดๆนะฮะแล้วอาจารย์ลักษณ์ก็ยังมีแผ่นทองคำมีแหวนทองคำแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าทองคำหนักอีกเป็นบาทนะฮะได้เป็นชนวนที่เททองหล่อนี่คือชนวนที่อาจารย์ลักษณ์ได้ถวายให้หลวงพ่อเขียนครับก็ได้พอหลวงพ่อเขียนท่านอธิษฐานเสร็จอาจารย์ลักษณ์ก็มาใส่ในเบ้านะฮะในเบ้าครับก็จะมีศิษยานุศิษย์แล้วก็ เรียกว่าผู้ที่ร่วมงานนะฮะครับณมณฑลพิธีที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสิมณอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะนี่ครับชนวนต่างๆนะฮะที่ได้เททองหล่อหลอมนะฮะครับเป็นชนวนที่มีทั้งแผ่นยันแผ่นจานมีทั้งโลหะธาตุที่เป็นมงคลจะมีสายล่อฟ้านพศูนย์นพศูนย์จะมีทั้งเหล็กไหลดำเหล็กไหลขาวนะฮะอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะครับก็ได้ประกอบพิธีเททองหลอมนะฮะหลอมเป็นชนวนแล้วก็เททองหล่อนำฤกษ์ครับ ก่อนที่จะมีพิธีบวงสรวงครับอาจารย์ชินพรสุขสถิตนะฮะครับได้ประกอบพิธีเปิดฟ้าเปิดดินเปิดสวรรค์เปิดบาดาลเปิดนรกนะฮะเป็นตำราที่สมัยหลวงพ่อทิมท่านได้ให้ทำพิธีบวงสรวงพระกิ่งชินบัญชรหรือว่างานพิธีต่างๆสมัยที่หลวงพ่อทิมท่านยังไม่ละสังขารนะอาจารย์ชินพรก็ได้สืบสานตำนานมาตรงนี้ก่อนจะทำพิธีอันเป็นมงคลต่างๆอาจารย์ชินพรต้องทำพิธีเปิดฟ้าเปิดดินเปิดสวรรค์เปิดบาดาลเปิดนรกแล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงนะโดยอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับนี่ครับจะถวาย ตามตำราทุกอย่างถวายพระไตรแล้วก็ถวายบาตรนี่ครับอาจารย์ธีรพรสุขถิตนะสองอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยดังทะลุฟ้าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธีรพรสุขถิตอาจารย์ลักษณ์โหนฟันธงแม่นสุดๆในกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลนะฮะครับในการเททองหล่อนำฤกษ์เหรียญหล่อหลวงพ่อเขียนและตะกรุดหล่อหลวงพ่อเขียนครับนี่คืออาจารย์ชินพรสุขถิตนะฮะอาจารย์ลักษณ์ก็ได้ประกอบพิธีครับบวงสรวงอัญเชิญทวยเทพเทวดาลงมา เรียกว่าอำนวยอวยชัยลงมาสถิตณมณฑลพิธีที่จะประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์พระกิ่ง เททองหล่อนำฤกษ์นะฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อเขียนแล้วก็ตะกรุดหล่อนะฮะครับก็ให้มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์กับผู้ที่ได้นำเอาไปพกพาราตนาติดตัวนะฮะแล้วก็ผู้ที่เข้ามาอยู่ณมณฑลพิธีที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสินนะฮะครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับนี่ก็ตามตำรับตำราโบราณทุกประการนะฮะครับอาจารย์ลักษณ์ก็จะประกอบพิธีที่ท่านได้ศึกษาตำรับตำราเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์นะฮะอ่านองค์การนะฮะครับนี่อาจารย์ธีรพรนะฮะสุขสถิตนะฮะครับแล้วก็ยังมี ปิงพาดนะฮะเครื่องปิงพาดราชโพลต่างๆนะฮะก่อนที่จะ บวงสรวงเสร็จแล้วก็จะอัญเชิญเทวดาลงมาสถิตนะฮะก็เป็นเพลงที่อัญเชิญเทวดาเป็นเพลงต่างๆที่อาจารย์ลักษณ์ได้กำหนดขึ้นมาว่าเพลงนี้เป็นยังไงเทวดาฟังเสียงเลยต้องลงมาณมณฑลพิธีนะเป็นปิงพาดครับที่ได้ นำเอาอาจารย์จากราชภัฏอุบลราชธานีที่สอนดนตรีไทยนะฮะมาบรรเลงพร้อมกับนางรำนะฮะนี่ก็คืออาจารย์จินตพรสุขถิตแล้วก็ผู้กำกับนะอำเภอเดชอุดมแล้วก็คุณอ้วนเลขาของอาจารย์จินตพรครับก็เกิดปาฏิหาริย์บนท้องฟ้าเมฆเป็นพญานาคครับนี่ครับท่านดูนะฮะเป็นพญานาคครับมี ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้ที่อยู่ณมณฑลพิธีก็เห็นกันทุกคนเลยนะฮะเมฆเป็นพญานาคนะฮะครับก็เป็นรูปลักษณ์ต่างๆนี่ครับเห็นชัดเจนเลยนะฮะครับความขลังความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดเมื่ออาจารย์ชินพรสุขถิตครับได้เปิดฟ้าเปิดดินเปิดสวรรค์เปิดบาดาลอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศได้อัญเชิญทวยเทพเทวดานะฮะทำให้ข้างบนท้องฟ้าปรากฏเหตุการณ์อย่างนี้ที่ท่านเห็นนะดูกันชัดๆเลยนะฮะครับแล้วก็ยังมี เรียกว่าแฟนเพจผมเนี่ยครับคุณโอบ้านสวนเนี่ยครับก็ได้เขียนลายเส้นให้ชัดเจนว่าเป็นพญานาคหรือมังกรนะฮะครับก็ส่งมาให้ผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณโอบ้านสวนนะ ครับที่ได้เขียนลายเส้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ส่งมาให้ผมผมก็ได้ขออนุญาตเขามานำมาเผยแผ่นะเพราะว่าคุณโอบอกว่าให้ดูว่าจะเป็นพญานาคหรือมังกรนะแล้วแต่ท่านที่จะเห็นแล้วแต่ท่านที่จะคิดแล้วแต่ท่านที่จะดูนะฮะครับนี่คือความขลังความศักดิ์สิทธิ์ครับนี่นางรำนะฮะนางรำคณะนาฏศิลป์จากราชภัฏอุบลราชธานีที่มารำถวายทวยเทพเทวดานะที่สิงสถิตอยู่ทุกชั้นทุกวิมานในขณะที่อาจารย์ลักษณ์หรืออาจารย์ชินพรได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลนะฮะครับก็ถือว่าเป็นมงคลสุดๆเนี่ยครับอาจารย์ชินพรก็โปรยข้าวตอกดอกไม้หลังจากที่บวงสรวงเสร็จนะฮะครับอาจารย์ลักษณ์ก็จะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะฮะนี่คือความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของนางรำที่ท่านเห็นนะฮะครับนี่ครับตอนหน้าเครื่องบวงสรวงนะฮะก็เกิดปาฏิหาริย์ครับบนท้องฟ้าจะมีหลากหลายที่ทุกท่านได้ถ่ายรูปและส่งมานะฮะเป็นรูปลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือจะเป็นพญานาคนะฮะครับนี่คือนางรำจากคณะนาฏศิลป์จังหวัดอุบลราชธานีของสถาบันราชภัฏนะฮะครับนี่คือชนวนมวลสารแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลได้นำมาหล่อหลอมและนำมาประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์นะฮะเหรียญหล่อหลวงปู่เขียนปุญญกาโมแล้วก็ตะกรุดหล่อหลวงปู่เขียนปุญญกาโมนะท่านก็โทรศัพท์สอบถามไปเลยนะเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านหน้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ครับนี่คือหลวงปู่อ่องนะพระเกจิอาจารย์ของอุบลราชธานีนะก็นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะแล้วก็นี่คือหลวงปู่เขียนนะปุญญกโมนะ สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสินนะฮะครับก็ได้ นั่งปกอธิษฐานจิตในขณะที่ประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์นะฮะครับโดยพระพรหมมังคลาจารย์นี่ครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะวัดเตมิตรนะฮะครับผู้ที่โด่งดังมีชื่อเสียงเป็นพระเถราเถระเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะฮะท่านได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อนำฤกษ์นะฮะครับก็เหรียญหล่อหลวงปู่เขียนปุญญกโมถือว่าเป็นครั้งแรกนะในประวัติศาสตร์ที่ได้สืบสานตำนานจากพระเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มน้ำแม่กลองก็คือหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนจังหวัดสมุทรสาครที่มีเหรียญหล่อราคาหลักล้านได้นำเอาลักษณะครับมาสู่หลวงปู่เขียนปุญญกโมเทพเจ้าหรือว่าพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำแม่โขงนะครับก็ได้นำมา ประดิษฐานหรือว่าได้บังเกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านพลศิลป์นะอำเภอเขื่องในครับจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะนี่ครับก็จะมีพระที่เจริญพุทธมนต์ธรรมจักรนะฮะครับก็พิธีการต่างๆนี่ขั้นตอนนี่เรียกว่าถูกต้องตามตำราทุกประการนะฮะครับก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังพระพรหมมังคลาจารย์เจ้าคุณธงชัยจะมี เรียกว่าเกจิ อาจารย์ทางคฤหัสถ์นะฮะอาจารย์ธินพรสุขถิตอาจารย์ลักษณ์เลขานิเพศแล้วจะมีท่านผู้กำกับเดชอุดมและจะมีคุณหน่องล้านดาวกาแฟนะฮะครับก็แล้วมีคุณสิทธิ์ประธานชมประธานภาคของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะฮะครับก็อยู่ณมณฑลพิธีนะฮะครับนี่คือเรื่องราวของพระ เหรียญหล่อนะฮะหลวงปู่เขียนบุญญากาโมนะฮะแล้วก็ตะกรุดหล่อนะฮะครับนี่อาจารย์ลักษณ์ก็จะมีโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่เบ้าที่ได้เททองหล่อไปแล้วนะฮะขับเสร็จแล้วอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ชินพรก็ได้ตรวจน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสรรพสัตว์สรรพสิ่งที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนะฮะครับที่ได้กระทำนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนพิธีกรรมต่างๆนะฮะนี่ครับพระเถราเถระพระเกจิอาจารย์ครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านยคุณธงชัยวัฒมิตรครับหลวงปู่อ่องวัดสิงหราชนะฮะแล้วก็หลวงพ่อเขียนสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านพลศิลป์นะฮะครับก็ได้ ถือนะเรียกว่าเหรียญหล่อหรือตะกรุดหล่อนะฮะนี่หลวงพ่อเขียนท่านได้พิจารณาดู เรียกว่าเหรียญหล่อหลวงปู่เขียนแล้วก็ตะกรุดหล่อท่านบอกว่าโอ้โหสุดยอดงามสุดๆถือว่าเป็นครั้งแรกอาจารย์ลักษณ์ก็ได้ ให้ช่างในทุบเบ้าเสร็จแล้วก็ได้นำมาให้หลวงพ่อเขียนได้อธิษฐานได้ปลุกเสกนะฮะครับก็เป็นเหรียญหล่อก็ติดต่อสอบถามนะฮะเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านะฮะครับก็ท่านก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะครับว่าเหรียญนี้เหรียญหล่อหลวงปู่เขียนตะกรุดหล่อหลวงปู่เขียนนี้จะต้องจองยังไงต้องบูชายังไงมีเนื้ออะไรบ้างนะฮะครับโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะฮะครับนี่คือเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของเหรียญหล่อนะฮะสืบสานตำนานจากลุ่มน้ำแม่กลองมาสู่ลุ่มน้ำโขงนะฮะครับหลวงปู่เขียนปุญญกโมถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ เรียกว่าระดับต้นๆนะฮะครับของเมืองไทยนะฮะทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสิมนะฮะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ